ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ท่ามกลางเสียงผู้คนและรถยนต์ที่จอแจ พระรูปหนึ่งกระซิบอะไรบางอย่างกับแพทองธาร และสิ่งนั้นได้เปลี่ยนทุกสิ่งไปตลอดกาล กึ่งกลางวงล้อมของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เสียงรถราค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยเสียงกระซิบที่เย็นเยือก พระรูปหนึ่งยืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่แพทองธาร แพทองธารรู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆที่รดต้นคอ ไม่ใช่ลมธรรมดา มันเย็นเฉียบราวกับมาจากก้นบึ้งของแม่น้ำ พระรูปนั้นไม่ได้เปล่งเสียงสวดมนต์ แต่กลับขยับริมฝีปากเบาๆ กระซิบถ้อยคำที่ไม่ใช่ภาษาไทย มันเป็นเสียงที่สั่นสะท้านไปถึงแก่นกระดูก แพทองธารขนลุกซู่ ร่างกายเริ่มแข็งทื่อ กลิ่นธูปเก่าๆคละคลุ้งในอากาศ คลอเคลียกับกลิ่นดอกไม้ที่เริ่มโรยรา แต่กลิ่นที่เด่นชัดที่สุด คือกลิ่นดินชื้นๆ ราวกับเพิ่งขุดขึ้นมาจากหลุมศพ พระรูปนั้นยิ้มมุมปาก ไม่ใช่รอยยิ้มที่มีเมตตา แต่มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความใน กระซิบคำเดิมซ้ำๆ จนแพทองธารเริ่มแยกแยะได้ มันคือชื่อของเธอ แต่เป็นชื่อที่ออกเสียงผิดเพี้ยนไป ชื่อที่ฟังดูเหมือนคำสาปโบราณ แล้วพระรูปนั้นก็ยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วชี้มาที่เธอ แต่ไม่ใช่เพื่อขอพร พระรูปนั้นยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วชี้มาที่เธอ แต่ไม่ใช่เพื่อขอพร แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องลงมาต้องอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เงาของเสาและปีกที่แผ่กว้างทาบทับลงบนพื้นหิน แต่สำหรับแพทองธารทุกอย่างกลับมืดมัวลง เธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในอุโมงค์แห่งความมืดมิด เสียงกระซิบของพระรูปนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เสียงที่ดังด้วยระดับเสียง แต่มันดังขึ้นในจิตใจของเธอ ถ้อยคำที่ไม่มีความหมายในภาษาที่เธอรู้จัก กลับสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึก สร้างความหวาดกลัวที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน พระรูปนั้นไม่ได้ก้าวเข้ามาใกล้ แต่ดูเหมือนจะลอยอยู่เหนือพื้นดิน ใบหน้าของท่านยังคงสงบนิ่ง แต่ดวงตา ดวงตานั้นว่างเปล่าราวกับหลุมดำ ไม่มีแสงสะท้อนไม่มีชีวิต มีเพียงความมืดมิดที่ดูดกลืนทุกสิ่ง แพทองธารอยากจะวิ่งหนี อยากจะตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ร่างกายของเธอไม่ยอมทำตามคำสั่ง มันเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ขาของเธอหนักอึ้งราวกับมีโซ่เหล็กคล้องไว้ มือของเธอกำแน่น เหงื่อเย็นๆซึมออกมาตามฝ่ามือ เสื้อผ้าที่เคยสบายตัว ตอนนี้กลับรู้สึกเหนียวเหนอะหนะ เหมือนมีใยแมงมุมมองไม่เห็นพันรอบตัวเธอไว้ แล้วเสียงกระซิบนั้นก็เปลี่ยนไป จากถ้อยคำที่ไร้ความหมาย มันกลายเป็นเสียงร้องไห้ เสียงร้องไห้ที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่เสียงของเด็ก แต่เป็นเสียงของผู้หญิง เสียงที่เธอคุ้นเคย เสียงของแม่ แพทองธารเบิกตากว้าง ความตกใจเข้าแทนที่ความกลัว เธอจำได้ เสียงนี้ เสียงที่ปลอบโยนเธอในยามที่เธอป่วย เสียงที่เล่านิทานให้เธอฟังก่อนนอน แต่เสียงนี้ในตอนนี้ เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ราวกับถูกขังอยู่ในกรงที่ไม่มีวันหลุดพ้น พระรูปนั้นยังคงยืนนิ่ง ริมฝีปากยังคงขยับ แต่คราวนี้สิ่งที่ออกมาไม่ใช่เสียงกระซิบ มันเป็นเพียงลมหายใจ ที่พาเอาคำพูดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เข้ามาในหูของเธอ ลูกต้องเลือก แพทองธารพยายามเพ่งมองไปยังใบหน้าของพระรูปนั้นอีกครั้ง หวังว่าจะเห็นแววตาที่แตกต่างออกไป หวังว่าจะเห็นความเมตตา แต่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงความว่างเปล่าที่สะท้อนกลับมา แล้วเสียงของเธอก็ขาดหายไป เธอพยายามจะเปล่งเสียง แต่ทำไม่ได้ ลำคอของเธอแห้งผาก ลิ้นของเธอแข็งกระด้าง เหมือนคนไม่มีเสียง พระรูปนั้นไม่ได้รอให้เธอตอบ ท่านค่อยๆหมุนตัว หันหลังให้เธอ แสงแดดที่สาดส่อง ดูเหมือนจะเลี่ยงกายท่าน ทำให้เงาของท่านยาวเหยียด ดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว แพทองธารได้แต่ยืนมองแผ่นหลังของพระรูปนั้น ที่ค่อยๆเดินจากไปอย่างช้าๆ ทุกย่างก้าวดูเชื่องช้า แต่เต็มไปด้วยอำนาจ ดูเหมือนท่านไม่ได้เดิน แต่กำลังลอยหายไปในอากาศ ในที่สุดพระรูปนั้นก็หายไปในกลุ่มควันรถที่ขับผ่านไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปเก่าๆที่ยังคงอบอวล และเสียงหัวใจของแพทองธารที่เต้นรัว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ จนกระทั่งเสียงรอบตัวกลับคืนสู่สภาพปกติ เสียงรถยนต์ที่ดังสนั่น เสียงคนพูดคุยกัน เสียงนกพิราบที่บินว่อน แต่ในใจของเธอ ทุกอย่างยังคงเงียบสงัด เหมือนเสียงที่เธอได้ยิน เสียงที่อยู่ในหัวของเธอ ไม่ใช่เสียงจากพระรูป แต่มันเป็นเสียงของเธอเอง เสียงที่มาจากส่วนลึกที่สุดของจิตใจ ส่วนที่เธอไม่เคยกล้าเผชิญหน้ามาก่อน เสียงของความจริง ความจริงที่ว่า ความจริงที่ว่า เธอไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับพระรูปปริศนา แต่กำลังเผชิญหน้ากับเงาของตัวเธอเอง เงาที่ถูกสร้างขึ้นจากความหวาดกลัวความกดดันและความคาดหวัง เสียงกระซิบที่ได้ยิน คือเสียงของความกังวลที่สั่งสมมานาน เสียงของแม่ที่ร้องไห้ คือภาพสะท้อนของความเจ็บปวดที่แม่ของเธอต้องเผชิญ ในเส้นทางที่เธอเดินอยู่ ถนนสายการเมืองนี้ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครหลายคนเข้าใจ แต่มันเต็มไปด้วยกับดัก และหลุมพรางที่มองไม่เห็น พระรูปนั้นไม่ได้มาเพื่อข่มขู่เธอ แต่มาเพื่อเตือนสติ มาเพื่อชี้ให้เห็นว่า หากเธอยังคงเดินหน้าไปโดยไม่ตั้งคำถาม โดยไม่มองให้ลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเอง เธอก็จะกลายเป็นเพียงหุ่นเชิด ถูกควบคุมโดยพลังอำนาจที่มองไม่เห็น แพทองธารก้าวเดินออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เธอไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป ความสับสนและความกลัวถูกแทนที่ด้วยความชัดเจน ความมุ่งมั่นที่เคยมี ตอนนี้แข็งแกร่งขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อตอบสนองความคาดหวังของใคร แต่เพื่อตัวเธอเอง เธอรู้แล้วว่า หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล เต็มไปด้วยอุปสรรคที่คาดไม่ถึง แต่เธอจะไม่เดินคนเดียวอีกต่อไป เธอจะเดินไปกับความจริง ความจริงที่ว่า เธอต้องเป็นนายของตัวเอง ไม่ใช่นักการเมืองที่ถูกสร้างขึ้น แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เลือกเส้นทางของตัวเอง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอรับสายด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เสียงของปลายสายยังคงเต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เคยทำให้เธอสับสน แต่ตอนนี้เธอมีคำตอบให้แล้ว คำตอบที่มาจากข้างใน คำตอบที่แท้จริง จากวันนั้นเป็นต้นมา แพทองธารไม่ได้มองโลกเหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ได้มองเพียงแค่เปลือกนอก แต่เธอมองลึกเข้าไปในจิตใจของผู้คน เธอเริ่มเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้ม เธอเริ่มเห็นถึงความหวังที่ริบหรี่ ในสายตาของประชาชน การเปลี่ยนแปลงของเธอไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้น จากภายในสู่ภายนอก จากความหวาดกลัวสู่ความกล้าหาญ จากความสับสนสู่ความชัดเจน ในที่สุดเธอก็ได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดในเส้นทางการเมือง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันที่เธอก้าวขึ้นสู่เวที ในพิธีสาบานตน เธอไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเหมือนอย่างที่เคยจินตนาการไว้ แต่เธอกลับรู้สึกสงบ รู้สึกถึงภาระหน้าที่อันหนักอึ้งที่กำลังจะแบกรับ สายตาของเธอจับจ้องไปยังผู้คนเบื้องหน้า ใบหน้าของประชาชน ที่เคยเป็นเพียงภาพเบลอๆในวันนั้น ตอนนี้กลับชัดเจน ชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย เธอเห็นแววตาแห่งความหวัง แต่ก็เห็นแววตาแห่งความสิ้นหวัง เธอเห็นรอยยิ้มแห่งความดีใจ แต่ก็เห็นรอยยิ้มที่ซ่อนความเจ็บปวด เธอรู้ดีว่า ภาระของเธอไม่ใช่เพียงแค่บริหารประเทศ แต่คือการเยียวยาจิตใจของผู้คนในวันที่เธอกำลังจะกล่าวสุนทรพจน์ เสียงกระซิบที่คุ้นเคย ก็ดังขึ้นในจิตใจของเธออีกครั้ง ไม่ใช่เสียงที่น่าหวาดกลัวเหมือนในอดีต แต่มันเป็นเสียงที่ให้กำลังใจ เสียงที่เตือนให้เธอไม่ลืม ความจริงที่ว่า เธอคือความหวัง แพทองธารยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอเริ่มต้นสุนทรพจน์ของเธอ ด้วยถ้อยคำที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลัง วันนี้ ดิฉันไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ ในฐานะลูกสาวของใคร แต่ในฐานะตัวแทนของทุกคน ดิฉันไม่ได้มาเพื่อสร้างความฝัน แต่มาเพื่อสร้างความจริง เสียงปรบมือดังสนั่น แต่สำหรับเธอแล้ว เสียงที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เสียงปรบมือจากผู้คนเบื้องหน้า แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นในใจของเธอ เสียงของความจริง จากวันที่เธอได้ยินเสียงกระซิบที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยชีวิตของแพทองธารก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงนั้นไม่ใช่แค่คำเตือนแต่เป็นเหมือนเข็มทิศที่คอยนำทางให้เธอเดินทางอย่างมีสติและเข้าใจในความเป็นจริงมากขึ้นทุกการตัดสินใจของเธอเต็มไปด้วยความหนักแน่นไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะความรับผิดชอบ แม้ในวันที่ต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตที่หนักที่สุดในยามที่ผู้คนหมดศรัทธาและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้นรอบตัวแพทองธารกลับยังคงสงบนิ่งเธอรู้ดีว่าตำแหน่งที่เธอยืนอยู่ไม่ใช่แค่เก้าอี้ของอำนาจแต่เป็นบทบาทที่ต้องแบกรับความหวังและความเจ็บปวดของผู้คนเธอเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่ใช้การกระทำเป็นคำตอบ และในวันที่เธอต้องก้าวลงจากตำแหน่งไม่มีร่องรอยของความเสียใจหรือความผิดหวังบนใบหน้าของเธอเธอกลับมายืนณจุดเริ่มต้นณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้งท่ามกลางผู้คนที่เดินผ่านไปมาอย่างไม่รู้ตัวเธอหันไปมองรูปปั้นพระที่เคยยืนอยู่ตรงนั้นและในความเงียบสงบเธอก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงกระซิบที่น่าสะพรึงกลัวอีกต่อไป มันคือเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่สดใสและอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆแพทองธารยิ้มออกมาอย่างจริงใจเธอเข้าใจแล้วว่าเสียงกระซิบที่แท้จริงไม่ใช่คำทำนายใดๆแต่คือการสะท้อนถึงชีวิตของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขที่อยู่รอบๆตัวเราเสมอหากเราเพียงแต่เปิดใจรับฟัง เธอก้าวเดินออกจากอนุสาวรีย์และเดินไปในทิศทางที่หัวใจนำพาเธอกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายปลูกต้นไม้ทำอาหารและใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่เธอไม่ได้หันหลังให้การเมืองแต่เธอมองเห็นแล้วว่าการเมืองที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในสภาหรือในทำเนียบรัฐบาลแต่มันอยู่ในหัวใจของผู้คนอยู่ในทุกๆวันที่เราเลือกที่จะทำความดีต่อกันและกัน ในตอนท้ายของเรื่องราวทุกคนต่างก็รับรู้ว่าแพทองธารได้หายไปจากหน้าสื่อแล้วแต่สำหรับคนที่เคยได้ยินเสียงกระซิบนั้นพวกเขาต่างรู้ดีว่าเรื่องราวของเธอไม่ได้จบลงแต่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นต่างหาก